เอ้ยไม่ใช่บุรีรัมย์สิ จะกลับแต่จันทร์อย่างเดียวเลย
ใจไปแล้ว
กลับบ้านแล้วนะครับ กลับบ้านที่จันทร์เอ้ยไม่ใช่บุรีรัมย์สิ จะกลับแต่จันทร์อย่างเดียวเลย บ้านแล้วนะครับ กลับบ้านที่จันทร์เอ้ยไม่ใช่บุรีรัมย์สิ
น่ารักนะคะน้องฟอร์ดเนาะ จะกลับที่จันทร์วะนั้นนะ น่ารักแม่แม่ FC แฟนคลับนะคะที่รักนะคะทั้งสองก็จะ บอกว่าลุ้นๆนะคะอยากให้กลับไปหากันส่วนคนที่บอกว่านะคะไม่รู้เจตนายังไงนะคะเนาะที่บอกว่า ไม่อยากให้กลับไปอย่างนั้นหากันอย่างนั้นอย่างนี้ว่าแบบนั้นแบบนี้คอมเมนต์นะคะ ก็แล้วแต่เนาะแต่บางคนก็ไม่เหมือนกันเนาะแล้วแต่จะคิด บางคนนี่บอกนะคะด้วยก่อนนะคะว่า ด้วยความจริงใจหรือเปล่าไม่รู้นะ คนเราเนาะมันก็มีหลายประเภทเราก็ไม่สามารถที่จะว่าใครได้นะแต่ในนะคะอาจารย์หอมเป็น FC มานานแล้วนะคะแต่เพิ่งมาทำเรื่องนะคะติดตามดูนานแล้วนะคะ ติดตามดูนะคะเพราะว่าเอ้าว่าความรักนี่แหละนะคะความน่ารักของสองคนนี่แหละเลยมาติดตามเนาะ ถ้าเห็นคุณแพรรี่ไปอันนี้กับคนอื่นนะ ก็ใจแป้วนะก็เลยไม่ลงคลิปนะพอมาจะคืนดีกันก็เลยกลับมาลงคลิปนะคะน่ารักมากเลยนะ ไม่รู้แล้วแต่ละคนจะคิดแต่เรานี่อยากเห็น คนมีความสุขกันมากกว่าที่จะมีความเกลียดกันแล้วก็ เราเป็น FC ติดตามดูเนาะก็อยากเห็นทุกคนมีความสุขอยากเห็นทั้งสองมีความสุขทั้งคุณแพรรี่ทั้งน้องฟอร์ดนะคะ หลายคนบอกว่าแบบนั้นแบบนี้นะคะแต่ว่าไม่มีใครรู้เท่าสองคนที่รู้กันนะคะทั้งคุณแพรรี่แล้วก็น้องฟอร์ดนะคะคุณแพรรี่ก็น่ารักเนาะเขาเรียกว่าคนดีศีลเสมอกัน ถ้าเป็นเนื้อคู่กันยังไงมันก็ไม่พ้นกันหรอกนะคะ FC แฟนคลับนะคะที่ไม่มันก็มีทั้งคนรักคนเกลียดเหมือนคุณแพรรี่ให้พรปีใหม่เนาะก็ไปฟังดูเถอะนี่ก็สัจธรรมของมนุษย์นะ
สิ จะกลับแต่จันทร์อย่างเดียวเลย
นะใจสั่งมา
บ้านแล้วนะครับ กลับบ้านที่จันทร์เอ้ยไม่ใช่บุรีรัมย์สิ จะกลับแต่จันทร์อย่างเดียวเลย กลับบ้านที่จันทร์เอ้ยไม่ใช่บุรีรัมย์สิ จะกลับบ้านแล้วนะครับ กลับบ้านที่จันทร์เอ้ยไม่ใช่บุรีรัมย์สิ
ตามหาหัวใจ
จะกลับแต่จันทร์อย่างเดียวเลย
ตามหาหัวใจให้เลย
จะกลับบ้านแล้วนะครับ กลับบ้านที่จันทร์เอ้ยไม่ใช่บุรีรัมย์สิ ร้านชาบูปิ้งย่างใช่ไหมครับที่ฟีฟ่า ถ้าใครจะมาร้านนี้นะครับ ต้องจองประมาณกี่เดือนครับพี่ถึงได้
อ๋ออันนี้เกือบ2
ประมาณ
เดือน
เกือบ2 เดือนเลยเหรอใช่อันนี้เกือบ2 เดือนนะครับ อันนี้ถือว่าจะกลับบ้านแล้วนะครับ กลับบ้านที่จันทร์เอ้ยไม่ใช่บุรีรัมย์สิ จะกลับแต่จันทร์อย่างเดียวเลย จะกลับบ้านแล้วนะครับ กลับบ้านที่จันทร์เอ้ย
ครูฟอร์ดจะกลับไปจันทร์นะคะ ตามหาหัวใจให้เจอนะ FC สนับสนุนลุ้นลุ้นลุ้นนะนะ โอกาสไม่มีมาบ่อยนะ มีคนที่จะเข้ามาอยู่ตรงกลาง แต่ว่าจิตใจที่มุ่งมั่นนะคะ ความรักของทั้งสองเนาะคุณแพรรี่เป็นคนฉลาดนะ FC หลายคนนะคะ ไม่ต้องบอกอะไรนะคะ ว่าคุณแพรรี่เรียกผิดหรือยังไง แบบว่าไม่เห็นด้วยยังไงนะ คุณแพรรี่เขาเป็นคนฉลาดเด้อ FC ที่มาเม้นนะ ไม่รู้นะ คนเราเขาเรียกว่าบางที มีทั้งหวังร้ายและหวังดีเนาะแต่สำหรับ FC ที่รักนะคะ ก็ด้วยความที่หวังดีก็อยากเห็นความสุขนะคะ เหมือนคุณแพรรี่บอกเนาะความสุขมัน ในปัจจุบัน เน้นปัจจุบันนี่นะ ว่าพี่สมปองพูดนะนี่แหละคือเรื่องจริงนะ น้องฟอร์ดจะกลับไปตามหาหัวใจ อย่าลืมเด้ออย่าช้านะหนูนะคะ คุณครูฟอร์ดนะคะ โอกาสไม่ได้มีมาบ่อยนะ ไม่ครัวไว้ไม่ได้เด้อเจ๊เขาให้โอกาสหนูแล้วนะ ให้ผมแล้วนะคะ คุณครูพอร์ดครูพอร์ดนะคะน่ารักเนาะ จิตใจดีมีใจมุ่งมั่น ไม่เหมือนแบบว่าต้องไปคนโน้นคนนี้ไม่มีนะคะ แสดงว่านางก็รักคุณแพรรี่มากเหมือนนางพูดนางเป็นคนพูดตรงนะ พูดตรงๆ ตามที่เราดูมาตั้งแต่แรก นางพูดตรงและนางก็มีความจริงใจให้กับคุณแพรรี่ คุณแพรรี่ฉลาดรู้ว่าใครจริงใจและไม่จริงใจ FC ไม่ต้องห่วงนะคะ คุณแพรรี่น่ารักจิตใจดีงาม นะคะ ก็ขอน้องฟอร์ดสมหวังเด้อจ้ะไปตามหาหัวใจให้ได้ไม่ต้องเลยนะคะ ตามหาหัวใจ
จะกลับบ้านแล้วนะครับ กลับบ้านที่จันทร์เอ้ย ไม่ใช่บุรีรัมย์สิ จะกลับแต่จันทร์อย่างเดียวเลย
นี่ตามนั้นเลย
จะกลับบ้านแล้วนะครับ กลับบ้านที่จันทร์เอ้ย ไม่ใช่บุรีรัมย์สิ จะกลับแต่จันทร์อย่างเดียวเลย จะกลับบ้านแล้วนะครับ กลับบ้านที่จันทร์เอ้ย ไม่ใช่บุรีรัมย์สิ จะกลับแต่จันทร์อย่างเดียวเลย
ไปเลยไปเลยไปจันเลย
จะกลับบ้านแล้วนะครับ กลับบ้านที่จันทร์เอ้ย ไม่ใช่บุรีรัมย์สิ จะกลับแต่จันทร์อย่างเดียวเลย จะกลับบ้านแล้วนะครับ กลับบ้านที่จันทร์เอ้ย ไม่ใช่บุรีรัมย์สิ
อย่ามัวแต่เล่นนะคะหยอกๆนะคะ
จะกลับแต่จันทร์อย่างเดียวเลย จะกลับบ้านแล้วนะครับ กลับบ้านที่จันทร์เอ้ย ไม่ใช่บุรีรัมย์สิ